แล้วเขาก็บ่เคยเห็นกัน
สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้อง ก็เป็นวันใกล้วันหวยออกนะครับ มาตาม
ที่โชคบ่โชคแล้วยามมันโชคบ่มานี่
หลายว่าหลายฟ้าลาปีหลายมือหลายวัน
งวดว่างหันมัน
บ่ได้เห็นเซียนมาน
งวดว่างหันมันถือตัวนั้นเฮ็ดไว้
บ่ได้เห็นเซียนมานหรือว่าคุณตามาน
เป็นปีเป็นปีพุ่นเนี่ย
นักคำนวณสุดยอดเด้อพี่น้องนี่นะครับ สุดยอดนักคำนวณนะครับ
เซียนคำนวณรุ่นเก่า
มื้อนี้โอกาสดีนะครับ ได้มาพ้อคุณตา
นี่งวดว่างหันเห็นบ่52
เซียนมาน ครับ
นี่ดิมันมีเลขอยู่ มันมีเลขอยู่4คู่บ่
จ้า
ครับ
นี่ดิ14 12 54 52
นอเสียงรถเนาะ
ครับ
มันออก952อหยัง3 5อหยังมันออกข้างในนี่
เซียนคำนวณนี่หลีดินี่หน้ากระดาษ
เดี๋ยวนี้
เอาคุณตาคุณตา
หัวเหรอ
คุณตาหวัดดี FC เนี่ยหวัดดีค่ะ
เอา
ครับผม
หวัดดีค่ะ
เซียนกับมันโดนอะจักมันสิเก่าแล้วก็บ่จักดอกเซียนก็ได้เซียนก็ได้ หมู่นี่ก็บ่มาเป็นบ่มัน4-5 เดือนแล้วบ่
ครับโว้ยหลายกว่านั้นอยู่
โดนแล้วเด้
มาก็จักสิโชคบ่โชคเด้อมันก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะ
จ้ะ
สูตรก็เฮ็ดไว้ทุกเขาว่าออกปั๊บก็เฮ็ดรถดอกจังสิ
โชค
ฮะเขาลางเทื่อมันก็เข้ามาสองงวดนี้ก็มี
ครับเป็นเพียงแนวทางละ
เบิ่งเฮ็ดให้คือแนะนำตัวอย่างซื่อๆดอก
ครับผมเป็นเพียงแนวทาง
กระดาษก็สิเบิดเลยจะไปซื้อมาอยู่นี่ก็ได้ เฮ็ดไปเรื่อยมันออกมาก็เฮ็ดไปเรื่อยแล้ว มันเข้างวดนั้นก็92ของซื้อก็ได้1,000นั่นแหละงวดนั้น
บ่
งวด92ก็ได้อยู่1,000บ่นี่มันออก392นี่ดิ
ครับ
ก็ถูกนี่ เฮ็ดไว้มันก็เฮ็ดไว้มันก็หลายอาจารย์ใช่มั้ยนี่เห็นบ่392ที่มันออก
ครับ
จ้า
แบบมันออกมันบ่เฮ็ดไว้
งวดนี้เฮ็ดไปตา
ก็นี่เด้ถืออยู่นี่เด้
บ่เฮ็ดแล้ว
นี่เด้
งวดวังหันเข้าบ่งวดวังหันงวดที่ผ่านมา
ว่าหันว่ามัน เฮ็ดไว้เบิ่งก็มันได้ใส่ย้อนเบิ่ง
มันออก 6563ถูกบ่
เบิ่งก่อนเบิ่งสถิติก่อนที่ใส่เฮ็ดไว้ว่า
6563 งวด
เขาบ่งวดบ่หันมันบ่เข้าบ่
โอ้ย
เบิ่งย้อนหลังก่อน
โอ้ย
เต็มหน้ากระดาษพี่น้องเสี้ยนอีหลีดีเล่า
มันหลายอาจารย์เฮาเฮ็ดแล้วก็มาคัดเอา
หลายสูตรมันบ่
ครับ หลายสูตร
หลายสูตรแล้วก็เฮ็ดแล้วมาคัดเอา
เฮ็ดสูตรนี่สูตรนี่มันเข้ากันบ่ติ
งวดว่ามันเข้าบ่
จังค่อยมาจับคู่
ว่ามันเฮ็ดไว้ว่ามันแม่นอยู่นะ
มีแต่สูตรอย่างเดียวบ่ตาบ่ฟันบ่
ฝันก็บ่ค่อยฝันแม่นดอกซุมื้อ
ฮะ
อาศัยสูตรนั่นล่ะ
ใช้สูตรสูตรแม่นกว่า
อาศัยสูตร สูตรแม่นกอแม่นบ่
หาว่ามัน เข้าอยู่นะ เฮ็ดไว้ไสวะ อาจารย์ นี่ปัญหามัน โอเค
เอาเดี๋ยวนี้คุณตากำลังเอาบ่เป็นหยังดอกคุณตาเอาสำหรับ งวดนี้เป็นยังไงคำนวณออกมาแบบใดจังใดเว้าสู่เพิ่นพี่น้องฟังแหนะครับ
นี่งวด62ก็ถือ
จ้า
ครับ
มันก็บ่คือทุกงวดแล้วมันก็มีว่า
เอางวดนี้เป็นยังไงตาตัวใดเด่นตัวใดมา
ตัวเลขสามตัวมันจะมี407กับ417
ตัวใดก็จ้า
นี่ ก็บ่มีหยังมันนี่ดิ407 417
สมมุติออกมานำบ่
เออ
407 417สามตัว
เออสามเลขสามตัวมีสองชุด
ค่ะ
เลขสองตัวก็มีมันมี อาจารย์นี่มันก็มีอยู่สี่ตัวเนาะมี 10 11 50 51เจ้าของมักก็มัก51กับ15เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มักซุอื่นก็ แต่บ่กลับมันก็มีสี่ตัวมันบ่นี่
จ้า
อันนี้มันล่างนี่นี่ถ้าออกบนได้ ตัวละบนมัน
ให้ว่าจับคู่คัดออกมาตัวสิลงทุนนะแม่คุณตา คัดออกมาแล้วบ่คัดแล้วบ่จ้า
นี่เด้นี่เด้
โอ้
นี่เท่านี้นี่
มีจักคู่จักหางค่ะ
เลขสามตัวมัน มีตัวหนึ่งมัน15เนี่ยเนาะ มันหลักสี่ร้อยมันหลัก407 417 415นี่นะ
ครับ
จ้า
บัดนั้นก็มาเอาเลขท้ายตัวนี้ก็07 17 15อันนี้กลับที่ตัวนี้บ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าสุตัวบนนี่สิบ่กลับ สิกลับมันจะ51กับ05 50นี่แหละ ตัวนี้ส่วนมากมันที่ออกบ่กลับ
ครับ
ตัวที่มันบ่ค่อยได้กลับ
จ้า
เอาเขียนเอานี่รถนั่นนี่รถนี่
แสดงว่างวดนี้นี่มาตัวตรงเลยบ่ได้กลับแม่นบ่คิดว่า
ตรงบนนี่มันสิมาตรง
ครับ
เนี่ย
บนสิมาตรง
เออ แต่ว่าตัวที่แน่ๆมันตัวเขียนที่แรกนี่มันที่แม่นนี่ตัวที่สองสำรองดอก
ครับ
มันมีหลักเฮ็ดไว้อยู่นี่เด้นี่เด้
อันนี้คือสูตรบนสูตรเดียวบ่ บ่มีล่าง
ล่างกันนี่เด้ล่างกัน50ก็55 นี่
อยู่ในนี่บ่
ล่างยุดอันภาพรัดไว้นี่
โอ้ที่
อ่านให้แน่ตาอ่านให้แน่มีตัวใดแน่จ้า
เอาอ่านไปเรื่อยๆให้ FC เพิ่นฟังนำ
เอาสี่เอาสามตัวก่อน407
สามตัว 407
417
417
417
415
415
415มันผู้นี้มันผู้นี้เด้แต่ว่าหลักร้อยคือกัน
ค่ะ
มันมีคนละคนนะ
ครับเอา บ่ไปหยังเอาอ่านต่อไป
เนี่ยพูดน่ะเห็นบ่
ครับครับ
ค่ะ
มันมาตรงมันมาคล้ายๆผู้นี้แน่นะ
เออเอา ครับเอาเข้าใจ
อืม
มันมาตรงกับล่างเนี่ย
407 417 415 สองตัวมีตัดบ่
บัดนี้ สองตัวก็มีสอง
สองตัวบนบ่ตา
อัน สองตัวบนนี่บ่กลับก็ได้ส่วนมาก
ตัวใดจ้า
ตัวใดบ่ให้กลับ
บ่ให้กลับ15บ่ให้กลับอัน17กับ07
17
17กับ07
เขียน0
ไม่ต้องกลับ
เขียน 0 07นี่เขียน7นี่07นี่มันเป็นเลขหลักก็
แต่ว่า 15 อ๋อ
17ถ้ามันหนี0ที่เป็น1นะ
อืม
17
เน้น
07
นี่07นี่ตัวเน้น
ตัวเน้นคือ 07อันนี้บ่ต้องกลับ
07
อันนี้บ่กลับบาดนี้
แล้วก็ 15บ่
15 51
อืม
กล
1551 กัลับ
บรถตัวนี้
1551นี่ครับ
050เท่านั้นละ บ่ถือก็จำเป็นแล้วของบ่มาเจอนะหามันถือ
0550
ครับ
คันโชคดีก็ได้เท่านั้นละ
ค่ะ
ครับผม
แต่บ่โชคก็บ่ได้ก็คิดว่ามันสิ 70-80% อยู่นะ
โอ้บ่ธรรมดา
สมมติมันหนีสมมติมันหนีงวดนี้เห็นบ่งวดว่างหันเนาะ 865นี่
ครับ
มันก็
เอาตัว
อาจจะเข้าก็ได้จังซี่นะ
บาดนี้ตัวข้างล่างมีบ่บาดนี้
ตอนนี้ได้ล่าง50ที่มานี่ดิ
โอ้50 กับ15เนี่ย
อ๋อ
ก็ต้องมีบนน้ำตัว
ค่ะ
โอ้บวกบนบวกล่าง
ซื้อตารางมันบ่ได้ดิแต่ว่าละมันเน้นล่างนะ
จ้า
ตัวบนทั้งหานี่คือ17กับ07
นี่ดิอาจารย์นึงก็ได้นี่ก็อาจารย์นึงกันเฮ็ดแล้วเท่านั้นละบ่มีหยัง
เอาเขี ยนมาแล้ว
เขียนล่างไหน
หลายดอก
ล่าง5115 0550ล่าง
นั่นแหละแต่ว่า
อ๋อ
บน
ตัวตรงมัน51กับ50เด้ ตัวกลับมันดิซุมอัน
ตัว
ครับครับครับ
15 กับ05
อันนี้บัดนี้ล่างตั้งหากบ่บาดนี่
นี่
เอากันนั่นละอัน15กับ
อืม
15กับ50 05น่ะ
วงกลมแล้วเนาะล่างนี่เนาะ
ตัวตรงมัน50 กับ 51ตัวตรงมัน
จดเข้ามาล่างรถ ครับ
51กับ50เด้อ ตัวตรงมัน
ครับ
เอาเน้นตัวใดเน้นตัวใดจ้า
15กับอัน07เท่านั้นแหล้ว ตัวเอง
15 กับ07
เลข3ตัวกัน07นี่ละ407เลข3ตัว เท่านั้นแหละมี3ชุดนี่ละเน้นแต่ว่าสิออกตัวแล้วบ่รู้ตัวมันเน้นเพื่อเอามากันนะ
จ้า ค่ะ
ผู้เฮ็ดเนี่ยมักทั้งสั้นแล้วเนาะ
อืม
ปากกาตกล่างหมด417 415ตัวนี้ก็เด้อตัวหนึ่งเด้อ
หืม
อีก3ตัวมี15นี่เนาะเขาเล่นแล้วตัวนี้ เล่นแล้วนี่
จ้า
แต่ว่าคำมันมี4มันสิมา คำมันหนีตัว คำมันหนีตัวนี้มันสิมาเป็นตัวนี้ดินั่นบ่ล่ะ เนี่ย
อ
มันเป็นืรางส้นบนเด้นี่
ม
ครับครับ
รางอัน51บน15เนี่ย
ครับครับ
นี่ละบนนี่บนด้วยนี่ แต่ว่ามันเป็นรางมาโซนกับรางนี่
ครับ ครับผม
นี่ละเน้นตัวนี้แหละตัวตรงมันมีเลขอยู่สองชุดชุดแรกส่วนมากมันจะออกชุดแรกนั่นแหละ คือมันออก392นี่แหละมันก็ออกตรงอยู่
ครับ
แต่ว่าขันมันหนีมันก็บ่รู้แต่ว่าก็บ่รู้ว่าที่นี้มันหนีแต่ว่าเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
ครับ
มันเคยได้อยู่มันก็ต้องเชื่อได้สองงวดหนีงวดหนึงได้สามงวดหนีสองงวดมันก็แล้วแต่
อืม
งวดนี้นี่คือค่อนข้างสิมั่นใจเติบบ่งวดนี้
งวดนี้มันเอาขึ้นมากอีหลีนี่คันมันไปของไปซื้อก็สิซื้อซุนนี้เห็นบ่ล่ะ
ครับ
07กับ15กับนี่แหละ
อืม
อืม
ซุนนี้มันสำรองดอกสมมุตินี่
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ปัญหามันอยู่กับว่ามันบนมันตรงกับราง
อืม
รางมันเป็นนี่ดิ
สูตรล่าง
รางหาหนึ่งบนนี่ 15
มัน ไปส้นกัน
อืม
มันเป็นตัวกลับกัน
ครับ
จ้า
นี่ละอันนี้นี่บน แต่ว่ามาโซนรางรางมันเป็นตัวกลับตัวนี้เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยมักเนี่ยเขาก็เลยมาซื้อ15บ่ล่ะ
จ้า
หาหนึ่งนี่ก็เป็นเลข ตัวล่างเนี่ย
ครับ
สูตรเนี่ยสองตัวมันเขาเรียนตัวใดก็ได้ แต่ว่าเขาต้องเรียนอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันคือบนนี่
ครับ
ตัวนี้มันบางทีมันออกกลับมันบ่พอมันออกตรงมันจะเป็นหาหนึ่งเด้อ
ครับ
ค่ะ อืม
นี่อันนี้ มันบนมันตัวหน้าบนมันสิตรงมันบ่ล่ะ
จ้า